สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาที่วัดพระธาตุเรืองรอง และนี่ก็คือภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดพระธาตุเรืองรองนะคะ ประวัติความเป็นมาของวัดพระธาตุเรืองรอง ตั้งอยู่ภายในวัดบ้านสร้างเรือง อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ พระธาตุเรืองรองสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2525 เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสำหรับให้ชาวพุทธ ลักษณะเป็นอาคารที่มีการผสมผสานศิลปะอีสานใต้สี่เผ่า ได้แก่ ลาว ส่วย เขมร และเยอ มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์อย่างลงตัว บนยอดพระธาตุมีจุดชมวิวที่สามารถชมทิวทัศน์โดยรอบได้อย่างงดงาม